ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผมก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะผมเมฆพุทธคุณนะฮะอ่า ก็ช่องนี้เหมือนเดิมนะผมออกเหมือนเดิมนะฮะ เป็นวันนี้ก็มา มาในเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผมเป็นเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลอตุโลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่า ก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดหรือว่าสองพันห้าร้อย สองหนึ่งครับผมปีสองหนึ่งนะฮะ ก็สภาพเหรียญนะครับ หาค่อนข้างผ่านการใช้งานนะผมแต่ตำหนิครบเลยนะครับผมอ่าตำหนิดูง่ายค่อนข้างดูง่ายเลยนะผมเพราะตำหนิครบเลยนะฮะ แท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับด้านหลังนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะผมว่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะผมก็ช่องผมก็จะเปิด เปิดเปิดในช่องนี้เรื่อยๆนะผมก็มีของมาเรื่อยๆนะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมก็สำหรับใครที่ ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมอ่า ก็วันนี้มาเหรียญกายทิพย์ก็สภาพค่อนข้างผ่านการใช้แต่ตำหนิ ในการดูดูมีครบนะผมดูง่ายนะฮะอ่า นี่ครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้ผมออกอีกเช่นเคยนะผม เหรียญนี้ออกอีกเช่นเคยนะผม อ่าเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้ผมเอาไม่แรงนะผมเดี๋ยวผมบอก ราคาเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะผมก็ เปิดอีกเช่นเคยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็รบกวนดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมว่าปิดการขายไปหรือยังนะฮะ ถ้าปิดการขายไปแล้วนะผมก็ ผมจะพิมพ์ปิดการขายนะผมว่าใต้ใต้คลิปนี้นะผมว่าปิดการขายปิดรายการนี้อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมนี่เบอร์ผมศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกนะครับผม ถ้า แอดไลน์มาก็ใส่เบอร์นี้นะผมเบอร์นี้ตรงช่อง ไอ ดี ไลน์นะผมถ้าไปใส่ตรงช่องนึง ช่องเบอร์มันจะไม่ขึ้นนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมตั้งเบอร์ผมเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับผมอ่า เดี๋ยวไปส่องเหรียญกันนะครับผม เหรียญนี้อย่างที่บอกนะผมก็ค่อนข้างผ่านการใช้นะผมแต่ รับประกันแท้แน่นอนนะผมอ่า แท้ดูง่ายนะผมแท้ดูง่ายเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้นะผมอ่าแท้ดูง่ายนะครับผมอ่า สำหรับใครที่สนใจนะผม นี่นะฮะ นี่นะหางเต่าก็ค่อนข้างยาวนะผมแล้วก็ รอยตะไบนะผมรอยตะไบนะฮะอ่าค่อนข้างชัดนะผม ลองวีนะฮะอ่า เดี๋ยวนี้รับประกันแท้เช่นเคยนะผม นี่ครับจุดตายนะฮะจุดตายที่ เล่นกันนะครับผมอ่า สำหรับใครที่สนใจก็ฝาก กดติดตามโทรมาได้ครับผมเบอร์นี้นะฮะ เหรียญนี้ผมปล่อยเช่นเคยนะผม ก็ เหรียญนี้ผมปล่อยราคา สองพันเจ็ดร้อย นะผมอ่าสองพัน สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็รบกวนดูใต้คอมเมนต์ก่อนนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลาของท่านนะฮะว่า ปิดการขายไปหรือยังนะครับผมอ่า ก็ช่องผมเมฆพุทธคุณมีตัวตนแน่นอนนะผมก็ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมมี ของก็ลงคลิปเรื่อยๆนะฮะ มีตัวตนแน่นอนนะผมอ่า นี่นะครับ เดี๋ยวไปส่งขอบเหรียญนะครับผมส่องขอบเหรียญนะฮะ นี่นะฮะ เหรียญนี้ค่อนข้างพอสวยนะผมตำหนิชัดครบหมดเลยนะครับผมขอบบางจุดยังลุ้งๆนะครับผม ส่วนด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะผม ตรงนี้ก็ติดค่อนข้างลุ้งนะครับผมมา ฐานหลวงพ่อพระชีนะครับผมค่อนข้างติดลุ้งนะฮะ สวยคมนิยมดีนะผมเดี๋ยวนี้นะฮะ สำหรับใครที่ ใช้ในพุทธคุณไม่ซีเรียสเรื่องสภาพนะผมราคาค่อนข้างค่อนข้างไม่แรงนะครับผมค่าสวยๆผมเคยปล่อยไป พื้นๆก็ห้าหกเจ็ดพันโดยประมาณนะผมถ้าสวยๆนะฮะบางเหรียญก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะผม <coughs> สำหรับใครที่สนใจก็ทักไลน์ไม่ได้ผมหรือโทรสายตรงมาตามเบอร์นี้นะผมเบอร์นี้เท่านั้นนะครับผมอ่า ถ้าไปโดนเบอร์อื่นผม อันนี้ผมก็ไม่รับประกันนะครับผมอ่า คราวนี้ผมเมฆพุทธคุณ ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะผม รบกวนดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมว่าปิดการขายไปหรือยังนะฮะอ่า สวัสดีครับ